วันนี้มาเดินระบบน้ำสองหัว กับ ทุเรียนพันธุ์ดูไบนะครับ สปริงเกอร์สองหัวครับ ช่วงหน้าแล้งก็จะลำบากหน่อยปลูกทุเรียนครับ ส่วนตรงนี้ ผมเพิ่งมาปลูกเมื่อสงกรานต์นะครับ มีตายอยู่ต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ก็แตกแตกยอดแล้วครับ แตกยอด แตกยอดอยู่ครับ อันนี้คือมะขามหวานเนาะ ปลูกแซมกัน ใครจะลองปลูกลองปลูกดูครับ ผมว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่เพียงว่า ต้องศึกษานิดหนึ่งกับดินครับ อย่างต้นบางต้นเนี่ย เมื่อวานผมมาแต่แต่งกิ่ง ผมตัดทิ้งเลย ถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับแต่ว่า มันก็ต้องให้ ให้ข้างในมันโปร่งครับ ครับบางทีมันก็แออัดเกินไปบ้านแสงเข้าสงเคราะห์ไม่ได้ ใบมันเยอะเกิน เนี่ยครับ ถามว่าแตกยอดไหมครับเนี่ย มันจะมีแมลง มากินยอดเนี่ย กินยอด เนี่ยมีแมลงมากินยอดครับ ยอดมันก็จะตาย มันก็จะเดินช้า เดิน สองหัวครับ พอต้นโตขึ้นก็น้ำก็ คือรากก็เดินไกลอ่ะ จริงมันต้องเดินมาตรงนี้อะครับ เราค่อยปรับเปลี่ยนมันก็ได้เอาตรงนี้แค่นี้ก่อนแก้ปัญหาไปก่อน ก็โตไปเรื่อยครับ ค่อยๆปลูกไป เดิน ท่อใหม่ด้วยครับ นี่แหละก็คือทุเรียนที่ปลูกไว้ จะอัปเดตไปเรื่อยๆว่าอยู่ยังไงโตยังไงครับ ปลูกไม่ยากอะทุเรียนนะครับ ผมว่าต้องเข้าใจดินเข้าใจระบบเข้าใจต้นไม้นิดหนึ่งครับว่าต้นพวกนี้มันมันจะให้มันอยู่แบบไหนต้องอยู่ไม่ต้องยกร่องก็ได้ไม่ต้องยกโคนก็ได้แต่เพียงว่าดินมันต้องร่วนซุยหรือว่าดินดีนิดหนึ่งครับดินปรุงดินนิดหนึ่งอ่ะไม่งั้นพวกนี้แม่งดูแลยากเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามาลงให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าสภาพเป็นยังไงครับไม่ได้มาติดตั้งสปริงเกอร์สองหัวแล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับขอบคุณครับจากยินดี Official ครับ